คลิปนี้นะคะ พาเด็กๆไปเก็บสะเดาสวีเดนกันค่ะ
Wow!
Kolla den. Mm. Det finns många här, Sanna. Här, titta. Den fin. Här också. Många. Många, många, många. เก่งมากเลย
Wow.
ได้เต็มสองตะกร้าแค่นี้ละค่ะ จริงๆอ่ะมันมีเยอะนะคะ นู่นยอดอ่อนๆน่ะ ข้างทางเต็มไปหมดเลย แต่วันนี้เอาแค่นี้ก่อนค่ะ เพราะว่าไอ้คนเล็กล้มค่ะ หัวเข่าถลอก ไม่เอาแล้ว พอแล้วลูกไม่เอาแล้วค่ะพ่อพอแล้วพอแล้ว น้องซันด้าสนุกค่ะชอบชอบเก็บไปลูกไปซันด้า Yeah, go home.